สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยสำรวจแนวคิดกันนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องการสร้างความมั่งคั่ง แต่มองจากมุมกลับนิดนึงคือเอ่อทำอย่างไรให้จนอยู่เสมอ อันนี้มาจากวิดีโอของคุณ Alex Hormozi ที่เขาใช้หลักการคิดแบบเอ่อที่เรียกว่า inversion thinking
ค่ะ หรือการคิดแบบย้อนกลับ
ใช่ครับ ได้แรงบันดาลใจจากชอร์ลีมังเกอร์
อ๋อ ค่ะ
คือแทนที่จะถามว่าทำไงให้รวย เขาถามว่าทำไงให้เจ๊ง ให้ล้มเหลวทางการเงิน แล้วก็แค่หลีกเลี่ยงมันซะ
น่าสนใจค่ะ
เป้าหมายเราวันนี้ก็คือ กลั่นเอาบทเรียนจากไอ้ ยี่สิบแปด วิธีที่จะจนอยู่เสมอของเขานี่แหละครับ มาดูกันว่า เอ๊ะ เราจะได้แง่คิดอะไรไปสู่ความสำเร็จจริง ๆ บ้าง
ได้เลยค่ะ
เริ่มกันเลยนะครับ มีหลายข้อที่แบบ เฮ้ย น่าสนใจมาก ข้อแรก ๆ เลยนี่เหมือนจะเกี่ยวกับเรื่องเอ่อการไม่ลงมือทำหรือว่าการติดกับดักความคิด
ใช่ค่ะ action paralysis
อย่างข้อที่ว่าวิธีทำให้จนง่าย ๆ คือเริ่มพรุ่งนี้ตลอด
อืม
หรือว่ารอสภาวะที่สมบูรณ์แบบก่อนค่อยทำอันนี้มันสะท้อนอะไรเหรอครับ
คือมันสะท้อนกับดักที่แบบคลาสสิกมากเลยนะคะ การผัดวันประกันพรุ่ง แล้วก็การกลัวความไม่สมบูรณ์แบบเนี่ย Hormozi เขาบอกว่าการรอให้ทุกอย่างมันเป๊ะ มันก็เหมือนรอไฟเขียวทุกแยกพร้อมกัน
อ๋อ ครับ ครับ ซึ่งไม่มีทางเป็นไปได้
ใช่ค่ะ ไม่มีวันเกิดขึ้นจริง มันเหมือนเรายอมให้ความกลัวมันหยุดเราไว้ ไม่ให้เริ่ม แล้วมันก็รวมไปถึงข้อที่ว่า หลีกเลี่ยงความไม่สบายด้วย
อ่า ใช่ใช่
เพราะว่าการลงมือทำจริง ๆ เนี่ย มันมักจะต้องผ่านความอึดอัด ความท้าทายเสมอเลยค่ะ
เข้าใจเลยครับ เหมือนเราสร้างกำแพงให้ตัวเองไปก่อนเลย แล้วก็มีอีกกลุ่มความคิดหนึ่งที่เห็นชัดๆ คือเรื่องทัศนคติที่มันผิดพลาดไป
ค่ะ
เช่น ล้มเหลวครั้งเดียวเลิกตลอดไป อันนี้เจ็บนะครับ
เจ็บจริงค่ะ
หรือว่าฟังคำแนะนำเรื่องความรวยจากคนจน เอ๊ะทำไมคนเราถึงยังทำแบบนั้นครับ ทั้งๆที่มันก็ดูขัดขัดๆกับสามัญสำนึกนะ
อืม เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คือส่วนหนึ่งอาจจะมาจากความกลัวนะ แล้วก็ความต้องการทางลัด คนที่ล้มแล้วเลิกอาจจะมองว่าแบบนั่นคือสุดทางแล้ว ไม่ได้มองว่าเป็นบทเรียน
ครับผม
ส่วนการไปฟังคำแนะนำจากคนที่ไม่สำเร็จเนี่ย บางทีอาจจะเพราะว่าเอ่อมันเป็นคำแนะนำที่ฟังสบายใจกว่ามั้งคะ
อ๋อ เข้าข้างเราหน่อย
ใช่ค่ะ เข้าข้างเราหรือแบบไม่ได้ท้าทายเราเท่ากับคำแนะนำจากคนที่เขาทำได้จริง ซึ่ง Hormozi เขาก็ย้ำเลยว่า ต้องไปขอคำแนะนำจากคนรวยที่สร้างตัวเองนะ ถึงจะได้ข้อมูลที่มันใช้ได้จริง
อ่า จริงด้วยครับ อันนี้มันเชื่อมโยงกับอีกประเด็นเรื่องความรับผิดชอบด้วยหรือเปล่าครับ อย่างข้อที่ว่า โทษสถานการณ์ตลอด หรือคาดหวังให้คนอื่นมาช่วย
เชื่อมกันโดยตรงเลยค่ะ การโทษปัจจัยภายนอก หรือการรอความช่วยเหลือเนี่ยมันก็คือการที่เราแบบสละอำนาจควบคุมชีวิตการเงินเราไปเลย
อืม ครับ
เป็นทัศนคติที่ตรงข้ามกับคนที่แบบ โอเค ปัญหานี้ฉันรับผิดชอบเอง ฉันจะแก้เอง Hormozi เขาเน้นมากว่า การพึ่งพาตัวเองนี่แหละคือพื้นฐานสำคัญเลย
ครับผม แล้วเรื่องการบริหารเงินล่ะครับ อันนี้ก็มีข้อคลาสสิกเลย ใช้จ่ายมากกว่าที่หาได้
อันนี้เบสิกสุดๆเลยค่ะ
กับอีกข้อที่ผมว่าก็น่าสนใจ ให้ความสำคัญกับการดูรวยมากกว่าการรวยจริง เอ๊ะ มันต่างกันยังไงครับในทางปฏิบัติ
ใช้จ่ายมากกว่าหาได้ นี่คือพื้นฐานเลยค่ะ ต่อให้หาเงินเก่งแค่ไหน ถ้าจ่ายออกไปเยอะกว่า มันก็ไม่มีทางเหลือ
ครับ
เหมือนเราเติมน้ำในถังรั่วค่ะ เทน้ำลงไป แต่รูรั่วยังอยู่ มันก็ไม่เต็มสักที
เห็นภาพเลยครับ
ส่วนดูรวยนี่คือเน้นภาพลักษณ์ภายนอก ใช้เงินไปกับสิ่งที่ทำให้คนอื่นมองว่า เฮ้ย รวยจัง
อ๋อ พวกของแบรนด์เนมรถหรูอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ แทนที่จะเอาเงินนั้นไปลงทุน หรือไปสร้างทรัพย์สินที่มันจะสร้างความมั่งคั่งจริง ๆ ให้เราในระยะยาว ก็คือให้ค่ากับเปลือกนอกมากกว่าแก่นแท้ข้างใน
อืม น่าคิดมากครับ สุดท้ายเหมือนจะมีกลุ่มเรื่องความไม่สม่ำเสมอด้วย
ค่ะ
เช่น ให้สัญญาแล้วผิดสัญญา ไม่ว่าจะกับตัวเองหรือคนอื่น
อันนี้ทำลายความน่าเชื่อถือมากค่ะ ทั้งกับตัวเองและคนอื่น
และก็มีข้อที่ผมว่าทึ่งมากคือ เจอสิ่งที่ได้ผลแล้ว หยุดทำ เอ๊ะทำไมคนเราถึงทำแบบนั้นได้ครับ มัน work แล้วนี่นา
ก็นั่นสิคะ คืออาจจะเกิดจากความพอใจชั่วคราว แบบว่าพอแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้แล้วก็หยุด อย่างเช่น หาวิธีหารายได้เสริมได้แล้ว พอมีเงินเข้ามานิดหน่อยก็เลิกทำไม่ได้มองว่า เฮ้ย อันเนี้ยมันสร้างกระแสเงินสดระยะยาวได้นะ
อ๋อ เหมือนพอสบายขึ้นนิดหน่อยก็หยุด
ใช่ค่ะ มันคือการขาดความต่อเนื่อง ซึ่งเป็นศัตรูตัวร้ายเลยของความสำเร็จระยะยาว
พอเห็นภาพรวมไอ้วิธีที่จะจนทั้งหมดนี้แล้วเนี่ย Hormozi เขาก็พลิกกลับหมดเลย
ใช่ค่ะ พลิกเป็นกฎ
เป็นกฎ ยี่สิบแปด ข้อที่จะไม่จน ซึ่งก็คือการทำตรงข้ามเป๊ะๆเลย
ถูกต้องค่ะ
เช่น เริ่มวันนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้ แสวงหาความไม่สบายเพื่อเติบโต
อืม
รับผิดชอบเต็มที่ใช้จ่ายให้น้อยกว่าที่หาได้ แล้วก็ทำสิ่งที่ได้ผลต่อไปเรื่อยๆ อย่าหยุด
ใช่เลยค่ะ โดยรวมแล้วแก่นสำคัญจากการคุยกันครั้งนี้คือ พลังของไอ้เจ้า inversion thinking นี้แหละค่ะ มันชี้ให้เห็นว่าเออบางทีความสำเร็จมันไม่ใช่แค่การวิ่งตามหาสิ่งที่ควรทำอย่างเดียวนะแต่มันคือการที่เราต้องระบุให้ได้ก่อนว่า
ครับ
อะไรคือสิ่งที่ไม่ควรทำอะไรคือข้อผิดพลาดง่าย ๆ ที่คนส่วนใหญ่ชอบทำกัน แล้วก็หลีกเลี่ยงมันอย่างเข้มงวด มันเกี่ยวกับทั้งทัศนคติ การลงมือทำความต่อเนื่อง วินัยการเงิน แล้วก็เรื่องความรับผิดชอบต่อชีวิตตัวเองล้วนๆเลยค่ะ
น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ คือแทนที่เราจะถามตัวเองว่าต้องทำอะไรเพิ่มอีกนะ ถึงจะไปถึงเป้าหมาย ลองเปลี่ยนมุมถามว่า อะไรคือสิ่งที่จะทำให้เป้าหมายนี้พังลงได้แน่ ๆ เลยวะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราจะป้องกันหรือหลีกเลี่ยงไอ้สิ่งเหล่านั้นได้ยังไงบ้าง
อืม
บางทีคำถามแบบย้อนกลับแบบเนี้ยอาจจะให้แผนการทำงานที่มันชัดเจนกว่าทรงพลังกว่าเดิมก็ได้นะครับ
เป็นไปได้มากเลยค่ะ
ครับ ก็ลองนำไปคิดต่อยอดกันดูนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ